นะครับตรงนี้ก็เป็นหาดไม้ขาวนะครับ นี่ครับซึ่งเป็นจุดชม เครื่องบินขึ้นลงนะครับนะครับนี่ แล้วก็เป็นจุด ดูเครื่องบินขึ้นลงนะครับ ไปมีอะไรบ้างก็พาเลยครับ นะครับนักท่องเที่ยววันนี้ก็หนาแน่นนะครับ เต็มเลยนะครับก็เขาก็รอ ชมเครื่องบินขึ้นด้วยนะครับนี่ นะครับ นี่หาดได้สวยนะครับ นะครับเครื่องบินกำลังลงนะครับมาฟังคุณนะครับ นะครับก็นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ เนี่ย นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด ขึ้นลงนะครับของเครื่องบินนะครับ นะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเขากำลังรอ รอชมดูนะครับ นี่ รู้สึกว่าวันนี้ลมแรง นะครับ เดี๋ยวมาเลย นี่กำลังถ่ายตั้งกล้องถ่ายกันเต็มเลยนะครับ ถ้ามาภูเก็ตแล้วไม่มาดูจุดนี้ก็เหมือนกับ มาไม่ถึงนะครับ นะครับนั่นนะก็สนามบิน นะครับดูฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ดูทรายไปก่อนนะครับทะเล สุดนู่นเลยครับ สวยงามมากนะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้เครื่องบินขึ้นก่อนนะครับ นะครับไปแล้วกำลังลำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรออีก เขากำลังตั้งลำที่ลำ แล้ว เดี๋ยวเขาก็ตีโค้งกลับมาคืนนะครับจะไปกรุงเทพนะครับ ก็ตั้งตั้งลำอีกลำหนึ่งนะครับ